手这个脚跟弄的，膝盖压紧，然后慢慢这边后背在这个地方拉长，有没有？酸酸的。
ยังไง
但是你看这个要很安全，不能有松动。拉长。
没有长，
对，而且你看，你们不要用手啊，你这个动作很危险的。
哦，拉长，慢慢拉。
用身体的力量，你用肩膀力量会受伤的。一般要这样，哦，这个太危险了。
所以就是慢慢。
你看我上半身都没动，上半身我都没动，这个酸酸的，哎，就等拉长啊。
สรุปนะวิธีแก้คือว่ายกเอาขาเนี่ยกดขาอีกด้านหนึ่งนะแล้วก็ห้ามใช้สะบักหรือบ่า แล้วก็อันเนี้ยยกเท้าขึ้นมาเนี่ยอีกมือข้างหนึ่งก็คือกดที่หัวเข่าเพื่อให้ทั้งเท้าเนี่ยมันตรงทับ
每一个人紧的程度不一样，所以他算蛮松的，所以可以拉那么紧。男孩子就比较拉不拉不。好。
ก็คืออย่าใช้แรงกดหรือกระแทกแรงเกินไปเนี่ยให้ยกค่อยๆยกขึ้นมาจนบริเวณนี้คนไข้จะมีความรู้สึกตึงนะ
拉一拉以后，他腰也会下去。
ยังไง
然后我们再给他背下来。第二个，刚才是拉背部肌肉，第一个是舒缓骨盘。啊，这里肌肉，这个动作很重要。膝盖放在这里，压紧。
โน้มเข้าไป แล้วพลิกมา
โป๊ะ
โป๊ะ อ๋อ สอด
圆圈。哦，现在逆时钟。
นี่เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่ง ก็คือวิธีที่เอาแขน
你看我的身体上半身都没动，我就动腰。
สอดเข้าไปใต้ข้อพับนะแล้วก็โน้มตัวลงนะเอาตัวของหมอเนี่ยกดทับกับไอ้เสาถ้วยก็คือขาล่างนะจากนั้นเนี่ยให้โยกเอวของหมอเองนะโดยการโยกซ้ายขวาหมุนเป็นวงกลมนะหมุนรอบเอวล่ะ
你看啊，然后最后再把这个压一压，
เห็นไหม
再放松。
นะ อ๋อเขาบอกคนไข้บอกมีร่างครั้งเดียว แล้วก็สุดท้ายก่อนจบก็คือ เหมือนกับที่เราคงจะคุ้นวัฒนธรรมก็คือ อัดแรงๆเข้าไปสักครั้งสองครั้งก็พอ
再摸看看，腰比较沉下去了，刚也摸过了，再试看看。
หมอก็ถามว่าทำแบบนี้แล้ว ไอ้ตรงช่อง
这个这样比较下去了。
เขาเรียกว่าเมื่อกี้ หลังแอ่นใช่ไหมภาษาไทยหลังแอ่นก็คือมันเป็นกระดูกเนี่ยมันแทงขึ้นมาใช่ไหมตอนนี้หมอถามว่ามันลงมายังกระดูกสันหลังมันลงมายังก็คือช่องแอ่นเนี่ยมันน่าจะลดลง
有，它比较下去了。
รู้สึกไหมคนไข้จะรู้สึกไหม ลดลง แล้วก็
我们睡觉的时候，
ข้อสะโพก
躺下去的时候，这里
ก็เบาลง
跟这里是最重的，还有头，三个点最重，3、4小时它才会下沉，一睡觉不会下沉，3、4小时它下沉，床太软下沉以后就下去了，就浮起来了，浮下去了，又浮起来了，变成大 S 型，所以更不好睡觉。睡要睡硬。他们那些卖软床的，他不考虑，他只有考虑说贴很顺，他们也考虑重量。人是躺的是一个直的，它有重量。睡软的床睡久以后腰酸背痛，因为这里跟这里它是最重，它会下沉变成小 S 型变成大 S 型。
การที่หลังแอ่นแล้วนอนไม่หลับหรืออะไรพวกนี้ เป็นภาวะที่เกิดจากไอ้ตรงเนี้ยบริเวณ คอสะโพก แล้วก็ตรงบริเวณหัวไหล่ นะ จะมีการสูงหรือว่าแข็งผิดปกติ แล้วก็เกิดการหลังแอ่นขึ้นมาสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีผลต่อมันเป็นสรีระที่ทำให้ S มันกว้างขึ้นแล้วปกติร่างกายเราปกติธรรมชาติสร้างมามันเป็นตัว S แหละแต่เป็น S ต้องปกติเมื่อกี้เขาได้ทำท่า ภาพบนกระดูกให้เราว่า S ต้องอยู่ในองศาขนาดนี้นะอะไรที่มันแอ่นมากก็ย่อมจะไปลากดึงข้อกระดูกของกระดูกข้างบนกับกระดูกสากข้างล่างทำให้เกิดการเจ็บปวดขึ้นมาเป็นโรคอะไรต่างๆขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นก็ต้องเป็น S เนี่ยปกติอย่างการไปทำอันนี้เนี่ยหมอบอกว่า S ของเขาเนี่ยไอ้ตรงส่วนที่แอ่นเนี่ยมันจะลดลง
好，让他趴着。
ไม่ทำให้เมื่อกี้หมอบอกว่าคนที่หลังแอ่นจะทำให้มีภาวะของการนอนไม่ดีด้วยใช่ไหมอันนี้คนนี้เขานอนหลับก็เลยพยายามสงสัยว่าตกลงมันเป็นอะไรแน่นะเขาก็นอนดีเตียงก็ไม่นุ่มไม่แข็งไปแต่ปรากฏว่าเพราะโครงสร้างของเขามีภาวะที่หลังแอ่นเกินไป
趴着。
นอนคว่ำ
你看看啊，他说怎么会都睡的？我们这样啊，有两种，我刚刚也做了，所以比较不会那么厉害。
是为他睡好，
啊？
他经常睡好啊，他没有什么失眠，
不是，
是他
他怎么睡的腰酸？是因为这个太下去了。
啊，
啊，这个刚才我刚有弄了，它比较上来了，
在这里的啊
所以你还会感觉比较不会酸了。现在就感觉比较不酸。现在如果让这个腰椎骨放下去了，他刚才太这样，
อ่า อ่า
现在弄了变成这样，
อ่า
所以他刚才手比较插不进去。
อ่าก็ได้พูดไปแล้วนะหลังจากทำคว่ำมาแล้วก็มากดจับตรงนี้เนี่ยไอ้ก็ลดลงไอ้กล้ามเนื้อตรงนี้มันก็จะแบบโค้งขึ้นได้ขึ้นมาแล้วอันนี้ก็จะภาวะปวดหลังก็จะลดลง
而且你看啊，我们早上的再复习一下
แล้วก็ทำให้คนนอนหลับได้ด้วยแล้วก็ทำกันอย่างเงี้ยท่าที่มันเช้าเย็นเนี่ยก็จะทำให้กดที่บริเวณ
背部的不舒服。
T3 T4 T5 T6 แบบนี้ด้วยการบิดกดบิดกดบิดพร้อมๆกันนี่ย่อมทำให้การหายใจดีขึ้นด้วย
看看我的上半身都没有动，只有身体的重量下去，
โอ้พยายามจะเน้นนะ
但是它不会难过。
ว่าเรา ทำเนี่ยเราจะบางทีเราก็จะพวกเราก็จะมีการหลงผิดไปก็คือบ่าไหล่อะเคลื่อนหมดหมอบอกว่าให้เน้นให้ดูว่าบ่าไหล่ไม่เคลื่อนนะเขาเพียงแค่โยกเอวเท่านั้นเอง
而且你看啊，还有臀部一般都太翘，因为腰椎前凸，怎么压？不是压下去，45度下去，身体的重量。
这是前骨哦，
颈椎还有这个有点太翘了，
荐骨อ่า
有时候压下去会咚咚咚
อ่า
进去了。
เขาบอกว่าเวลาเรากดนวดที่ซากัมอ่ะเราจะให้ตัวตรงนะ
它有跑掉，它会咚咚，现在还好。
ให้กดทำมือเนี่ย45 องศา
啊，这个是在矫正这个骨关节，弄松了，等下再来矫正。
ก็บริเวณที่เป็นสลักเพชรหรืออะไรที่ปวดอยู่ตามแถวข้อสะโพกเนี่ยก็ให้ใช้มือข้างนี้ก็คือการอันนี้หมอไทยน่าจะเก่งนะในการที่จะบิด
45 度
มีได้ช่วย45
，45度下去，这是环跳，
หวานเที่ยว
环跳，
ก็คือจุดหวานเที่ยว
对
จุดหวานเที่ยวที่แก้มก้น
，45度下去，把这个骨头拉长，有时候有人跑就砰一声进去了，有压的不要让它翘。啊，这个是在矫正膝盖。
แล้วก็ทำมือเนี่ยกดที่ข้อพับแล้วก็พับขา
这个拉贴条肌，
พับขาอย่างนี้ก็จะเป็นตัว
看到贴上很好用。
T4 อันนี้สลับกับเมื่อกี้นะอันนี้ก็จับด้านหน้านะตอนที่ยกขึ้นมาเนี่ยให้จับที่ข้อเท้าใช่ไหมตอนนี้ให้กดที่ ใต้นิ้วเท้าแทน
这个不能用手的力量，这样很危险，身体压下去了。
ท่านี้ ลงเลย ท่าที่พับขาเมื่อกี้เนี่ยหมอบอกว่าห้ามใช้มือไปกด
好，来。
ไอ้ตรงปลายนิ้วอ่ะแต่ให้ใช้ตัวอกของหมอเนี่ยเป็นตัวดันแทน จะได้ไม่อันตราย
先躺着来。
อันนี้ก็จะมีการทำท่าของการดัดกระดูกคอและกระดูก สะโพกให้นิ่มขึ้นมาหาย
现在我们来示范如何矫正胸椎。
矫正胸椎ตอนนี้เราจะจัดปรับกระดูกตรงบริเวณอกนะคะ
看好，第一个一定要抱紧，抱紧。
ปาดอกให้แน่น
第二个，把这个抓紧。
ทำเป็นรูปสามเหลี่ยมขึ้นมา
开的时候不能这样开，肩膀会受伤，抓紧。
กดไอ้ตรงกระดูกสามเหลี่ยม ข้อศอกของแขนเนี่ย
第二个，
กดลง
用中指摸那个棘突，尖尖的那个，找这个中间线，找那个棘突那个尖尖那个，放在这里，尖尖的放在这里。
บางคนก็คุ้นแล้วบางคนอาจไม่คุ้นหมายก็คือว่าเวลาเราพลิกตัวคนไข้เนี่ยมือที่เราจะลงไปจับตรงกระดูกสันหลังเนี่ยให้จับตรงบริเวณที่มัน เหมือนโหนกหงอนน่ะแหลมๆนะคะจับตรงนั้น
看看，
แล้วจากนั้นเราก็พับเข้าไปอยู่ในอุ้งนิ้วของเรา
这个中间那个骨头正好放在这里。
จับแล้วให้มันวางไว้อยู่ตรง นิ้ว ร่องนิ้ว จากนั้นก็
然后从这里到这里到这里
อกของคนไข้เนี่ย
都不能有空气。
คนไข้ก็โน้มตัวลงแล้วก็กด
对，这样子，而且
แต่เราก็พลิกคนไข้ลง
这样做很危险，
มันก็จะมาทับไอ้ตรงบริเวณที่เป็น
这样做也过量也危险，
ซึ่งก็ไม่เจ็บ
要面对面。
เขาบอกว่าเวลาเราลงไปเนี่ยเราแอนตัวเราไปทั้งหมดเลยเองเราต้อง หน้าหมอมองหน้าคนไข้ แต่เวลาพับเนี่ยหน้าหมอมองคนไข้ไม่ใช่พับไปทั้งหมดเลย
面对面，而且一直性胸腔要有点驼背，所以要45度力量往前。
ไม่เป็นไร
啊，
พิง
面对面正对。
然后这个是
他说你们一般角度都会过量，
พวกเรามักจะเกินไปใช่ไหม
哦，手插得太进去了，你脚没有站稳，会过量，会后面肋骨法会不舒服。
วางขาวางไอ้เข่าไว้ข้างหนึ่ง
两只脚
ไว้บนเตียง
尽量靠近床沿，这样更稳定，不能有凌空。
ใช่ป่ะ ก็คือถ่างขาให้มันมีองศากว้าง
那个侧身的，那你们都是这样，
เมื่อกี้ลบนะไอ้ที่บอกเอาขาเอาเข่า
要这样，面对面这样。
แล้วก็ หมอเนี่ยให้หันหน้าของตัวเองเนี่ยไปที่หน้าคนไข้
这样子看啊，那下面的手下去之后，这边压进去那一张从以上以下，
这个以下，这个是下，这个以下。
压下来啊，对，对，你看哈，本来这样子，压下去那一刹那，你看手压进那一刹那，手要下面手你看升高，升高了，压进从升高，那个力量才会够。你这里45度，
那这45度。
我用力的力量45度下去。
หมอบอกว่าแรงที่หมอลงไปเนี่ยนะคือ 45 องศา แต่ลักษณะของการจัดกระดูก ตรงนี้นะคะที่เรา
剩下的，
จากการกดลงมาเนี่ยไม่มีแรง ที่ลงมาจังหวะ
剩下的直接下去就好了。啊，直接下去，哎，再下来是直接下去。啊，
这个力量是45度。
前面的45度，它剩下的直接下去，它就哦开了。
这个做到从 P3、4、5，
1、2、3，
1、2、3、4、5。
对，45度，它里面把他脚很紧也可以，他很驼背的人，你为什么不用45度？驼背的人一定要用45度，才主动的正。
ก็
剩下的直接直下，直下，直下。
จับทีละข้อทีละข้อ กดลงไปตั้งแต่ T1 T2 T3 T4 เลื่อนลงมาเรื่อยๆ那就是病人
啊，
太大了，我们的力量就不够了。
所以我说你们的力量不够，我为什么昨天要叫你放血拔罐？哪一点痛你就拔哪一点，有时候不雅你就矫正效果
就是我们可以选择。
对，
不是要每个
对。
เอาละไม่น่าเป็นห่วงนะสำหรับคนตัวเล็กหมอตัวเล็กนะเจอคนไข้โอ้โหตัวเบลอเลย
แล้วกรณี เอวไม่ มันออกมาเหรอ
ตรงกันข้าม
มันตรงกันข้าม
เดี๋ยวถามนะคราวนี้เดี๋ยวสรุปให้นะเขาบอกที่เราสอนเรามาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ว่าเราก็เอาทุกกระบวนท่าไปทำคนไข้หมดเลยนะก็อย่างที่มีคนถามว่าโอ้โหหมอตัวเล็กแล้วคนไข้ตัวใหญ่เนี่ย เราจะไปปั้มเขาได้ไงอย่างเงี้ยใช่ไหม เราจะหมุนเขาแล้วก็ตัวเราก็ไม่มีแรงพอเขาบอกว่าก็ใช้วิธีปล่อยเลือดจุดไหนที่ปวดหลังจากที่เราตรวจสอบมาแล้วจุดไหนปวดแล้วก็ไปปล่อยเลือดแล้วก็ใช้ไอ้ตัวครอบแก้วมันก็ผ่อนแรงไปเยอะคนไหนที่ทำได้ก็เสริมตรงนี้เข้าไปคนไหนที่ตัวเล็กเราก็เสริมเข้าไปหรือไม่ทำนี้ไอ้นั่นก็ช่วยเราไปเยอะแล้วนะ
กรณี
ก็อยากก็เรียกนะ
กรณีตรงข้ามให้ไหนอาจารย์
还有另外，就是这个椎间盘啊，这个椎是往上去，还有有些人是往后的，这个椎间盘是往后冲出来
往后那不要紧，
啊，
那也不会症状的。那是往后原因，有人是因为脚的问题引起上面的脚引起的，
脚的问题，
那个不要紧，
有些人是这样啊，
宁可他骨碎也不要把它凹进去，
啊，不要
不要紧，no problem。
啊，这个有痛
因为脚无力，他会这样，
啊
他自己看到这边，
啊，
这个是这个好了，哎，上面就好了，
治疗这边
对。
เขาบอกว่าบางคนเนี่ยคำถามบอกว่าคนที่แบบเนี้ยแล้วก็ไอ้ตรงเอวเนี่ยมันกลายเป็นว่าแทนที่จะแอนกลายเป็นโป่งเป็นเงี้ยจะทำยังไงเขาบอกว่าลักษณะนี้มันเกิดจากขานะอ่อนแรงทำให้คนไข้คนนี้ก็แบบยืนแบบโป่งนะไม่ได้โป่งตรงข้างหลังเขาบอกอันนี้ยังไม่ได้รักษาคือไปรักษาขาถ้ารักขามีแรงขึ้นนะไอ้การทรงตัวก็ดีขึ้นเอง
好，你看，再看看，
เอวโก่ง
还是腰椎。
เอา
看腰椎这个，第一个，这个会疼痛一定要用身体的，这个一定要用身体的重量、重力加速度，才可以矫正到腰椎。啊，第一个支点，one, one, two,
One two one two one ก็คือเนี่ย
one，
เอาจับที่ไหล่แขนหนึ่งมือหนึ่งจับที่ไหล่
这个力量是什么？
มือที่สองเนี่ย45องศา
这个力量是
กดลงที่สลักเพชร
重力往前，
แล้วก็
而且这个腿不能这样放的，他腰椎这样下去，他更会腰部拉伤。
การจัดท่าสำคัญมากคือไอตัว A4 เนี่ยนะไม่ใช่ไปห้อยลงไป
而且这个膝盖要比床还要低。
นะ这个位是对是吗？
对。
อ๋อให้จำไว้ถ่ายรูปไว้ในท่านี้เป็นท่าที่ถูกค่ะ ท่านี้เป็นท่าที่ถูก ก็คือ หัวเข่าที่ ขาที่มันพลิกเข้ามาเนี่ยจะต้องมีการโค้งแล้วก็ห้อยลง
对，这个膝盖会往上，而且你看这个怎么用力？一、二，而且重心整个重心要往前移。
往前。
ก็คือสิ่งแรกคือต้องจับท่าให้ถูกนะก็คือพับขาให้ถูกหัวเข่าต้องค่อนลงจากนั้นก็คือมีการใช้มือหนึ่งเนี่ยกดที่หัวไหล่นะแขนของคนไข้ก็อยู่อย่างนี้แล้วก็มือขวาเนี่ยกดที่แก้มก้นแล้วก็ต้องเอียง45องศาแรงที่ส่งไปก็คือส่ง45องศาเข้าไป
来给他动
แล้วก็
啊，现场
จับกัน กด
这边看吧，看好，
อันนี้ข้างนี้ก็ได้เห็นนะ
这个还要你
ลักษณะที่พลิกเข้ามาเนี่ยต้องที่แบบที่วัน
two
กดนะใช้ศอกกดนะ
three
three
one two three
three ที่เนี่ยใช้เข่ายัน
啊，然后呢，你看，这是一个螺旋理论，螺旋理论。
เป็นเหมือนสว่าน เหมือนสว่าน
看哈，看到没有？听到声音？
นี่ก็
我这里有，这样子你看哈，它很少在动，不会很少在动，这样才不会很少在动，它很少在动，这样子才不会受伤。
นะ เขาบอกว่า ทางที่ถูกเนี่ยนะทั้งคนไข้ก็ไม่ถูกเราเขย่าจนเลื่อนตัวหมอเองเนี่ยก็จะต้องไม่มีการเขย่าหรือว่าเคลื่อนส่วนที่เป็นบ่าหรือไหล่เพียงแค่เมื่อกี้เราก็เห็นนะแค่เคลื่อนไหวเป็นแบบสว่าง ลงบริเวณสะโพกเท่านั้น ก็ทั้งคู่ก็จะไม่เกิดการบาดเจ็บไม่เกิดการที่ว่าปวดเมื่อยขึ้นมา
最后，你看你们最喜欢看的就是这个拉头，拉头还是用下盘的力量、单盘的力量，速度快，距离短，不能动作太长太大。
这个在用这个线，ก็ สุดไอ้ท่าสุดท้ายก็เป็นท่าที่ลากคอเนี่ย สำคัญที่สุดก็คือเราใช้แรงส่วนที่เป็นส่วนล่างเท่านั้นไม่ให้ใช้ส่วนไม่มีการใช้แรงตรงส่วนบ่าไหล่ทั้งสิ้น แล้วก็ท่ากด สอดไว้ที่แขนหนึ่งสอดไว้ที่ใต้คอส่วนอีกแขนหนึ่งก็คือกดให้นิ่งตรงส่วนที่
再摸摸看看它这个量是不是下
พิสูจน์เห็นความเป็นจริงอย่างชัดเจน ร่องนี้มันแคบลงเรื่อยๆ พอให้คนไข้รู้สึกว่ามันแอ่นลงน้อยลงใช่ไหม
在睡觉的时候千万不要放枕头在这里，那是对腰一种伤害。
เพราะฉะนั้นหมอเน้นเลยนะที่เราชอบมี ทำมาแบบว่าไปเอาหมอนมารองใช่ไหมเพื่อจะลดความปวดเอวอะไรเงี้ยเขาบอกเชียงว่านก็คือพันหมื่นห้ามทำ ห้ามวาง
แต่มันทำได้กรณีอย่างนี้ทำได้
เราไม่ลองบางคนมาลอง
มันก็ทำไม่ได้นะ
ให้ขายกขึ้นเวลานอน
ตอนนี้
ห้ามเอาอะไรมาลองใช่ไหม
วันนี้เขาห้ามทำนะ
有些是用那个枕头放在
ของเราทำได้นะ
对，
啊，这个可以吗？
这可以的。
อาจารย์ไม่ทำแต่ว่าทำกรณีมีสองกรณีหลุดเข้าไปกับหลุดออกมา
那是腰痛，坐骨神经痛，他们都一样。那腰下沉，面积大，受力小，这样腰才有休息。脚一伸直，腰还在出力中，弯曲了，腰脚才有放松。弯曲了，你看他的腰是不是更下去更无力？他腰更放松，看看他的感觉，这样是腰更放松。
啊，就放高。
对，这样腰才有放松，要放这里，不是放这里。
啊啊，คือวิธีที่วางไว้ที่ใต้ข้อพับเนี่ย
โรคเนี้ยคนเป็นกันเยอะมาก
ทำได้
โอ้ย
แล้วก็วางในระดับที่สูง
นะ
ง่ายมาก
พอที่ทำให้
เยอะมากเลย
นะ
หลังเนี่ยมันไม่แอ่นนะ
ง่ายมากแต่
การอาการปวดเอวก็จะลดลง
ว่าท่านี้ยากมาก แล้วจะทำมาหลายๆคนคือ5
นะอย่างนี้ถูก
คน
这样是不是比较舒服了？
แต่ที่นี้แข็งแค่นี้นะ
ก็คือหลังมันจะแบนราบกับกระดานหรือว่าในหน้าตักเตียงนะก็จะทำให้ไอเอวที่ปวดเนี่ยจะลดลงไอ้ส่วนสูงนี่ทำไม่ทันเวลาวางเนี่ยวางน้อยวางสูงเนี่ยยังไงก็ถามคนไข้ว่ามันดีขึ้นไหม มันเจ็บน้อยลงไหมอย่างเงี้ยเราก็ถามไปเรื่อยๆ
好，接下来哈。